มีขนนกอยู่บนหัวด้วย แมวแคนแคน โดนโรงเรียนสอนเต้นไล่ออก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lin Xili เย้ วันนี้เราจะมา วิวัฒน์ ฮิปฮอป แมวฮิปฮอป เด็กนักเรียนที่สอบตกการเรียนเต้น สามารถผลิตได้จำนวนมาก อาจจะชะลอศัตรูสีแดงได้ เป็นเดี่ยว แมวฮาดากะโอโดริ ไม่ว่าใครก็ไม่อยากเห็นเขาบนท้องถนน และเต้นอย่างมีทักษะเพื่อทำให้เกมนี้เหมาะสำหรับเด็ก อาจจะชะลอศัตรูสีแดงได้ เหมือนเดิม เมื่อถึงเลเวลสามสิบให้ใช้ เอ็กซ์ พี และผลไม้เหมียวเพื่อวิวัฒน์ วิวัฒน์เลย มีขนนกอยู่บนหัวด้วย แมวแคนแคน โดนโรงเรียนสอนเต้นไล่ออก เพราะว่า ไปเต้นล้อแหลในงานแสดงสำหรับครอบครัว ชะลอการเคลื่อนไหวของศัตรูสีแดงได้ในบางครั้ง มีบล็อกวาร์ปด้วย แคนแคน โจมตี นั่งสะบัดกระโปรงอยู่ตรงเนี้ย ตีทีละตัว แล้วมันเต้นพร้อมกัน ซ้อนกันใหญ่เลย โอ้ตัวใหญ่ เลเวลสุดๆนะเนี่ย มาสามตัวเลย มีหัวเยอะมาก หลายหัว เมื่อไหร่มันจะตายทีเนี่ย ติดอยู่ตรงนี้ เหลือสองตัว มีแต่สีแดง กระดูกขึ้นมาเต็มเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย